มีคนบอกว่าเฮ้ออู้เป็นภาษาเหนือก็ได้ครับ ก็น่าจะฟังรู้เรื่องอยู่เนาะนี่ครับหางแรกมาแล้วครับ นี่หางแรกของเฮาครับ โอ้โอ้บ่นอนี่ ดู โอ้
เอาไง
หางหลวงครับทุกคนครับเออใหญ่แต่ นะ นี่ เขียเขียวมันปลาโถ ใหญ่แต่ <laughs> เออ
ไง
เออนี่ไง มาครับสวัสดีครับทุกคนครับพบกับบ่บอกชาแนลครับ มาอีกแล้วครับ หาหนอ เจอแล้วเนาะปอเนาะหนอไล่นะครับ นี่ครับ หนอไล่
อืม
อืม แตงเอา เขาจะไปขุด หนอบงนะครับ
Nó sáng cả
เออหนอซาง <laughs> หนอบงนะ
เขาโลกแล้วเนาะฮันหักแอะเสียงปาก นี่ในฟอง
อันเราจะเสาะไปอีกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ คนครับนอนไหลออกแล้ว กันนี่รอบเออไม่ใช่
นอนตาย
โอ้นี่มันตายครับ
นอนกินแล้ว
อืม
เช็ดสายเสียงปากนั่นนะ
ดูครับ ต้นไหล ป้าอยู่ห่างเดียวเนาะ ปอกเขาไปไหนปุ่นละครับ นี่เป็นหน้าฝนนะครับเนาะ เป็นช่วงหน้าฝน หนอก็กำลังออกครับ แต่หนอไหล ตอนนี้แหมหางเหรอ เดี๋ยวผมจะหักเอานี่นะครับ
อ๋อ
นี่ นี่ครับอ้อยมด นี่ครับทุกคน เออ นี่ หน่อไหลนี่ เอาไปต้ม ยำใส่น้ำปูนี่ล้ำครับ เผามะลิไหม้กับเนี่ย ดูหนทางนะครับทุกคน เออ เสียงหอบนี่ผมเหนื่อยนะ <laughs> ยังเหนื่อยเลยครับ นี่ครับทุกคนไปเห็ดปวก เห็ดโคนครับ ผมจะดึงมันขึ้นมา เออแม่นแต่นะป่อ นี่ครับทุกคน เห็ดโคนครับแต่มีดอกเดียวว่ะ อู้แกงใส่นอให้หนอ มาครับสวัสดีครับทุกคนครับ หน่อไม้เห็มแล้วครับหน่อขาวๆครับผม หน่อซาง นี่ มากับป่อ เหมือนเดิมครับ นี่ครับ คนป่าคนดอย เออเจอเลยยังป่อเออฮัลโหล ขาวๆแล้วครับ ห่างหายไปนานครับผม กับหน่อไม้เนาะหน่อนางดินขาวๆครับ ตอนนั้นอู้เป็นภาษากลาง มีคนบอกว่า เฮ้ออู้เป็นภาษาเหนือก็ได้ครับ ก็น่าจะฟังรู้เรื่องอยู่เนาะนี่ครับหางแรกมาแล้วครับ
ได้ครับ
นี่หางแรกของเฮาครับ ดูต่อเนาะมันจะซ่อนกันก็โอ้ฮันเหรอ ซ่อน มันจะซ่อนสองซ่อนสามนอนี่นะ หางแรกจะบ่ค่อยใหญ่หางต่อไปจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย <laughs> นั่น ฝนตกครับหลายวัน ไม่ได้ออกมา วันนี้ก็ ฝนหยุดตกแล้วครับเจียงไฮ้บ้านเฮาครับ เออนี่หางใหญ่ป่ะ โอ้นี่ใหญ่แต่เฮ้ย
จ้างหัว
เอาครับรุ่นครับทุกคนครับ โอ้ใหญ่แต่นี่ <laughs> บัลเลอ หมานหมานเห็นแล้วครับผม
หน่อไหลอดออกตำก่อน
นอไหล ก็บ่ค่อยออกเนาะ
แล้ว ก็เอาออกมีอยู่เยอะ
แต่มัน ยังบ่ออก มันออกนะมันเริ่มออกแต่มันเขียมครับ
เดี๋ยวทำเยอะก่อนมันถ่ายฟอย
เออเดี๋ยวถ้ามันออกเยอะๆเดี๋ยวนอไหลนี่โอ้อร่อยครับ รสชาติจะเห็นอย่างกับนอนี่ โอ้ปอโอ้ปอนอนี่ ดู โอ้
<laughs> ไง
หางหลวงครับทุกคนครับเออใหญ่แต่
งาจ้าง
นอ โอ้เหมือนงาจ้างเลยครับ สองหางแล้วครับนี่เปิดหัวมาครับนี่ขุดต่อนะครับ
มีอยู่
เอ้ามีแหม ไม่ใจว่ายั่งนะขุดต่อ <laughs> ฝนตกเนาะดินมันขุดง่ายหน่อย
แต่ก็เลิกอยู่
แต่ก็ยังออกลึกอยู่เหมือนเดิมนะครับยัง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 บ่โผล่ ออกจากดินเหมือนเดิม นี่ นั่นครับ นั่นแหละครับขาวๆนั่นน่ะ ดูโอ้อันนี้ก็ใหญ่ป่ะ
อืม
โอ้เฮามารอบนี้ เฮามาเจอแต่หางหลวงครับ เพราะว่าเฮาทิ้งช่วงไป ประมาณ สามติดเนาะป่ะเนาะ
อืม
เกือบเกือบเดือน
ถึง
ทิ้งช่วงจากคลิปเก่า เปลี่ยนมุม เอาละ มารอบนี้ดีหน่อยเสียงอัน แมงบ่ค่อยดัง จะมีเสียงนกเสียงหยังพ้องเนาะ
ใช่ สุดท้ายแหละอืม
อืมมันจะซ่อนสามครับ เออ นี่
โชว์เขาฟอ
เหมาะ เหมาะ ดะ ไง
สองหางสาม
สองสามหางครับ
นี่
นี่
นี่แหละ
เนี่ยครับปกติก็ขุดแล้วก็จะ ถมแบบเนี้ยครับเนาะแต่ ตอนนั้น อันคลิปก่อนนั้นผมบ่ได้ถ่ายตอนเขาถมนะครับ ทุกคนคอมเมนต์มาครับขอบคุณครับที่เป็นห่วงครับแต่ก็ถมอยู่ทุกก่อนะครับเพราะว่า เขาจะให้มันออกต่อปีหน้าเนาะ นี่ครับแต่จริงๆมันมีฝั่งลายอันแหมนะ เดี๋ยวพอจะพอลายอันแหมต้นนะครับ นี่ครับเปิดหัวมา สามหางเบิ่ลเลยดู ดู มีกิมีดินติดหน่อยๆ เนี่ยครับเสน่ห์
ล่าง
อ่ะเริ่มขุดแล้วครับตอนนี้
เนาะเนาะ
เอออันนี้ใกล้โผล่ดินแล้วเนาะ นี่ครับ ขุดเอาแบบเนี้ยครับมันยังมันยังบ่โผล่ออกมาเตี่ย เอ๊ะ <laughs> อันแรกมันจะน้อยๆอยู่นะครับ หางแรกเนาะ นี่ อันนี้อันต้นได้ต้นตะกี้นั่นเนาะ เห็ดก็มีนะครับ นี่แต่เป็นเห็ดบ่ดีกินนะ เราต้องขวางอย่างเดียว มาดูหน่อเขาดีกว่า นะ นี่ มาแล้วครับ มันจะซ่อนกันแฮม อ่ะรอดูครับทุกคน
น่าจะมีอยู่
นั่นเหรอ
เนาะ
นั่นเหรอ
ปั่นตรงนี้ครับ
เอออันนี้อันนี้จะเกือบจะโผล่ขึ้นดินละ เห็นสักหน่อยก็จะโผล่ละเห็นสักวางก็จะโผล่ละ นี่ครับ อันเหรอขาวๆอันเหรอ
อืม
หางสองจะใหญ่นะเนาะ
ใหญ่อะ
โอ้หางนี่ใหญ่นะเนี่ย ใจสเล็กสน้อยนะโอ้หางนี่หลวงแก โอ้นี่ใหญ่แก เออยาวเลยดู โอ้หันก็ครับดู โอ้ยาวแกเหรอ โอ้หางนี่ใหญ่แต่ครับนี่ครับขาวๆนี่ครับ อ่า
หน่อนางดิน
อืมหน่อนางดิน นางดินของแต่ โอ้มารอบนี้เจอเลยหางหลวง ผมเกือบเอารถขึ้นมาไม่ได้แล้วรถผมยังไม่ได้ไปแปลงเลยครับ <laughs> ยังได้ไปเปลี่ยนยางเดี๋ยว เอาปอตังครับ เสียงนี่ เขาต้องตั้งเอาโค้นๆเนาะปอเนาะ
อืมเดี๋ยว
บางอันเขาจะเอาหางตั้งหลุมออกยากนะครับถ้าเขาบดบด บดตั้งเอาตัดโค้นๆ ดูเธอ ดู เขียวเขียวมาปาโท ใหญ่แท้ <laughs> เออ
ชุดไง
เออนี่ไง นี่
มีคำก่อนี่ซ่อนเนี่ยมั้ง
นี่เห็นหรอเออฮันล้อเหรอ เออมันซ่อนกันนั่นล้อเหรอ มันจะส่วนมากมันจะตึกสามหางนั่นเนาะ
แต่ต้นนี้จะได้หกหางแล้วนี่
นี่ต้นนี้ครับ ต้นนี้ตะกี้เขาขุดตรงนี้แล้วถมไปครับได้มาสาม
หก
ต้นเดียวนะครับทุกคนได้หก หกหาง
มีกระเต่าของน้อง
โอ้อันนี้ก็ใหญ่ฮะ โอ้อันนี้เอามาเจอแต่อันใหญ่ๆครับ โอ้ อู้ ดู อาโธ่ ใหญ่แต่ <laughs> ดู
หกหาง
เออเรียบร้อยครับ หงหางครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ นี่นี่ครับนี่ครับถมนะครับเนาะเอากระถมตลอดเลยครับแต่
น้ำก็ออกให้มา
อืมตอนนั้น ตอนนั้นผมตัดออกนะครับ นี่ครับผลงานต้นเดียวครับ
อะไร
ท่อ
เป็นต่อ
เออเจอแหมแล้วครับ อันนี้แหมต้นหนึ่ง แหมต้น
เป็นต่อนะขำ ต้นกับหมุนหลัก
นะหันเหรอ หางแรก จะ ออดออดหน่อย โอ้ใหญ่อยู่นะนี่
มีหางเดียวนะอืมหางลาย
เออนี่ถ้าจะมีหางเดียวเอง เอาละครับ ถึงขั้นตอนการ ตั้งครับ พอแมงนี่ห้องวะแมงจักจั่น เสียงดังแกครับ เออโอ้ใหญ่อยู่ลู ดู อืม
นี่กอดอันนั้นมันก็มันเกิดต่อเนี่ย
นี่ นี่ครับบ่มีวี่แววเลยนะว่าจะมีนอก่อนนะ ต้องขุดดูครับ ทุกคน สายตานี่เฉียบแหลมมากอะ ฮู้เลยนะว่าต้นนี้ออก ต้นนี้บ่ออกอย่า มามาลุ้นพอต้นนี้จะมีก่อนนะครับ
นี่แน่
นี่ต่อว่า มีแน่ โอ๊ย
เหนียว
ไหน
เหนียว
เออแล้ว เออยังมาหันในกล้องเดี๋ยวเมเลเดี๋ยวคุดก็คงจะเห็นแต่เจอแล้วครับ ฮัลโหลขาวๆแล้วครับผม นั่นแหละ นั่นน่ะ
หาง
อ๋อ มีสองหาง เสียงแมลงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับผม อยู่ในป่าเนาะ ช่วงฤดูนี้
ธรรมศาสตร์
<laughs> จักจั่นก็ฮ้องอยู่หั่นน่ะ ผมลืมเอาไมค์มาครับ แต่ก็ฟังได้อยู่เนาะรอบนี้ขุดบ่ค่อยลึกดอก เออ ใหญ่นะนี่ นี่ครับเป็นดินเหนียว
ฝนตกแล้วไหม
อืม ฝนตกเพิ่งเสร็จครับ หน่อนางดินครับผม ดอก ทำให้หางดูนั่นล่ะ โอ้ ขาวๆเลยครับ ก็ยังมีให้กินเรื่อยๆนะครับเนาะ ออกเรื่อยๆ นี่ นี่ ใสๆขาวๆเลย
นี่แล้วก็
มีเห็นก็
นี่แล้วเป็นหาก
หมดแล้วนะครับ สองหางครับผม
ลายมันจะเอาก่อนนะ
ขุดยากกว่านั้น
นี่เนาะ นี่ก็
นี่นะครับทุกคนครับ เป็นป่ามันเนาะ บ่ได้ปลูกนะครับ อันนี้เป็นป่านะครับ ขึ้นมาบนดอยครับ นี่ครับ ก่อมันมีเยอะเลย ดู เราจะหาไปทีละกอทีละกอ แล้วก็ดูต้นแห่งกำนะครับเนาะ นี่ครับ หน่อซางครับ ป่าหน่อซางเลย นี่ปอโลกเอาต้นอย่าง ต้นจะค้าน
ธรรมศาสตร์
เนี่ยครับทุกคนครับ ที่เขาว่าไม้กินได้นะ
เนี่ย
เนี่ย จะค้าน
นี่เขาว่า
วันนั้น วันนั้นก็ลกไปกำอ่ะ ลืม
อืม
รอบนี้คงบ่ลืมละ
หาโอ้
จะค้านนะครับ เนี่ย
อืม
ไม้กินได้ เอาไปปลูกเนาะ